สวัสดีค่ะ วันนี้บิมก็จะมีครีมมาแนะนำนะคะ เป็นครีมตัวนี้เลยนะคะ เป็นเวอร์จินนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ ใครอยากหน้าใสแบบแม่ค้าใช้เลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แม่ค้าก็ใช้จริงเนาะ วันนี้ก็จะมาใช้ให้ดูนะคะ หนึ่งแม่ค้าก็ติดกิ๊บก่อนนะคะ อันดับแรก ติดกิ๊บไปปั๊บ ก็จะเห็นหน้าใสออร่าแบบนี้นะคะ ใช้จริงค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เป็นครีมสีขาวนะคะ นี่ป้ายไปเลยค่ะ ใครหน้าใหญ่ก็จะเปลืองนิดนึงนะคะ ทาคอด้วยค่ะ เดี๋ยวหน้ารอยจ้ะ ทาไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะช่วยเรื่องสิวเรื่องฝ้านะคะ เรื่องกระเป็นอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า ใครหน้าคล้ำแต่ไม่เป็นสิวตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มาตามเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้อยู่ปะเอ่อ ปริมาณอยู่ประมาณ ห้า กรัมนะคะ ใช้ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ลูกค้า อยากให้ลองใช้มากเลยตัวนี้ใช้ดีมากนะจ๊ะ แม่ค้าใช้ทุกวันเลย ใช้ประจำค่ะ ตัวนี้ ใช้จนแบบสวยจนหน้าใสอะค่ะ ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.